สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ครับ มาดู M 5000 ครับ ใส่เครื่องหยอดข้าวครับ
แล้วเด้อ
ว้ายคือแล้วไว้เนี่ย มาไม่ทันครับ เสร็จแล้ว ประหยัดดีป่ะครับเนี่ย ประหยัดเขาดีวะ
วางได้ครับ
ประหยัดเขาดีวะ เฉลี่ยไร่ละจักกิโลครับ
เหลืออยู่ 9 โล
โอ้ อันนี้เครื่องเฮาหรือว่าเครื่องกลุ่ม
บ่แม่นมันบ่ฮอดดอกเพราะว่าไรหนึ่งมันก็นั่นอยู่แหม ตั้งนั้นมานี่ว่า สามสอบ
ตาคุมพุ่นอ่ะ
แม่นครับพูดแต่บ้านหลังพุ่นล่ะ
ตาติดพุ่นอ่ะ
แม่น
ขึ้นมาฮอดนี่หมดสามสอบ
แม่นแต่ว่างานนั้นบ่ทันได้เฮ็ดดิ
โอ้สอบเขาปลูกนี่วะครับ
แม่นครับสอบละ20 โลบ่แม่นกระสอบ
สอบละ 20 โลหมดสามสอบ
ครับ
โอ้ประหยัดอยู่นะนี่
เออหน้าตรงนี้14 ไร่
หน้า 14 ไร่
4 ไร่กับค่ามันนำ แล้วก็หักออกประมาณ
อันนี้ก็สิวางไร่เนี่ย2 ไร่
ตัวนี้บ่หลายดิแหลมมัน
โหมันแหลมครับ
บ่พอไรดอกแม่นจังแหลมตาปั้น
โอ้เขาท่า
ประหยัดอยู่
โอ้อันนี้เฮาต้องปั้นดินไว้ก่อนบ่ครับนี่ วันนี้หยอดแล้วแล้วเล่นบ่นี่ มันลงเลิกบ่ครับ
เดี๋ยวแต่เขาว่า
โอ้เดี๋ยวเบิ่งแหน่เด้อ
เป็นของหน่วยงานดิ
พี่ ใส่ส่วนตัว
แม่นใส่สุดตัวของไผของมัน
เอามันไหลลงยังไงวะ
เป็นจาน
จานแบบใดครับ
เป็นรูป
เปิดเบิ่งได้บ่
เนี่ยนั่นน่ะ
มันหมุนบ่
แม่นมันนี่เป็นนี่มันมีเฟืองหมุนตัวนี้ผ้าหมุนนี่ นี่นะ ไปนั่นมันสิลงหยอดห้ยอดแจ๊ดแจ๊ดลงนั่น
โอ โอ้คูจากๆเลย
ตกรอบของงูมันนี่แหละนี่มันเป็นงูเป็นร่องเป็นร่องนี่
โอ้เป็นรูเป็นร่อง
นี่ นี่ มันสิไปตกร่องมามันสิมีแปลงรัดไว้นี่มันงูลงมันสิอยู่นี่
โอ้หูลงอยู่นี่
แม่นครับงูลงมันสิอยู่นี่เวลามันไปตกรอบมันสิลอดใต้แปลงมา มันสิคัดนี่เห็นว่าเขาที่มีอยู่ในเฉพาะนี่ล่ะมันก็สิแล่นไป
อ๋อมันสิลงนี่ลงในหลุมนี่
มันลงแม่มันลงในขุมนี่ไว้แล้ว
ได้หมุนเบิ่งกันครับ
มันแล่นลอดใต้แปลงมา
หมุนให้ผมเบิ่งแหน่
คือฮะ
หมุนให้ผมเบิ่งแหน่
คือมันไปของมันนั่นน่ะมันสิไป
อ๋อเนี่ย
นี่แหละมันสิแล่นไป มันนี่ตัวแปลงนี่คือตัวกวดข้างบนไว้บ่ให้มันลงไปหลายแม่นครับมันลงเพิ่มไปอีกมัน
อ๋อบ่ให้มันลงอีก เฮาปรับได้บ่นี่ว่าเอาน้อยเอาหลาย
อัตรา น้อยหลาย
แม่น
น้อยหลายเฮาอาจสิตั้งสปริงกับตั้งแปลงขึ้นแม่นกับตั้งแปลงขึ้นครับก็นี่มีจานสำรองมีมันนี่มีจาน12หู14หู16หู
อ๋อ โอ้แห่งที่แห่งได้หลาย
ก็บ่ฮู้คือกันแต่ว่าก็ที่มันก็สิต้องลงหลายล่ะเออมันก็สิลงหลายล่ะ
โอ้ยอดทุกปีแม่นบ่ครับนี่
แม่น
โอ
มัน้บ่นั่นแม่นบ่ก็มีจะหยอดกระดำเขาอ่อนหานี่
ผมก็ได้แก้ไปขายอยู่ปีไก่
เฮาบ่นี่มันก็คือเขาบ่ให้เฮาผ่านแหม
ผม
นอกจาก
สเตอร์ทดรอบสเตอร์น้อยๆตัวนี้ โอ้มีสองฝั่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
แบบแล้วแม่นครับ
แปดแถว โอ้ ลงเลิกบ่นี่
มันก็ประมาณนี้ล่ะ
พอดีเห็นบ่
แม่น
จักบาทเครื่องนี่ครับ
เฮาวางลงลึกขึ้นเลย ตัวนี้มันเท่าไหร่วะ20,000กว่าบาท
อันเนี้ย
30,000
อันนั้นติ
แม่นฮอดที่
โอ้
เขาเจ้าไปซื้อของเก่ามาของสร้างของหยังวะ หมู่เฮ็ดข้าวพันธุ์นำกันนี่ล่ะเราไปซื้อมาปีนี้มาซื้อมาแต่ทางว่าปี
ครับ
ก็ว่า20,000กว่าบาทแหมขนาดของเก่าแหม
ของเก่า
แม่นตัวนี้มันก็ต้อง มันอีกหลายบาท
การบำรุงรักษาก็สิบ่ยากเด้เนาะ
มันก็บ่กลไกมันก็บ่หลายแม่นเฮาก็เบิ่งแต่เฮาก็เบิ่งแต่นี่ก็อัดจระบีไปตามนี่มันก็นั่น
เนาะบ่มีกลไกหลาย
คือตอนจบงานเฮาก็ล้าง
อืม
อันนี้เฮาก็เข่งหลายก็บ่ได้เวลามันไปลงตมมีหยังที่หลายหลายลงตมหลายมันก็มัน ขี้ดินเข้ามาแม่นมันก็คันเฮาวางเลิกก็บ่ได้เดะบัดนี้
อ๋อ เด้
ขี้ตมจนว่าเฮาได้เฮ็ดแผ่นอันนี้รองรับขี้ตมไว้
อ๋ออันนี้เฮ็ดเสริมบ่ครับเนี่ย
เฮ็ดรอง นี่ตัวแผ่นนี่เฮ็ดแผ่นเสริมต่างหากที่เฮามาเฮ็ดใส่ใหม่บัดนี้มันก็เลยเป็นนั่น เป็นร่องไว้ก็แฮงแต่ขี้ดินเข้ามาเพิ่ม
<laughs>
<laughs> แฮงแต่เข้ามาค่า
บ่แม่นมันต้อง
เจ้าอันไหนไม่ตอบโจทย์บ่ตอบโจทย์อันนี้บ่ใส่ก็คือบ่นั่น
บ่ ต้องครอบมันมิดชิดเลย
อาจสิเป็นไปได้
เออเอาขึ้นมาฮอดพี่เลย อันนี้ใบมัน
แม่นอยู่ครับมันเฮาครอบเอานั่น
ครอบหน่อยโพด อันนี้มันซ้ำตักดินตัวนี้เพราะว่าเฮาลงมันก็ลงประมาณพี่นะ
แม่น
เนี่ยมันอยู่เฉียดฉิวเฉียดกัน
มันฉิวเฉียดกันเพราะก็มัน
เพราะต้อง
หามันก็หามันนี่แต่มันก็ล้นเข้ามามันก็เข้ามานำตัวนี้
อ่าอันนี้
มันเข้านำสเตอร์นี่คือมันจับสเตอร์ขึ้นมามันก็โปแลโปแลมันก็มาเข้านำนี่นำมันก็เลยค่อยๆอัน
อ่า ถ้ามันเป็นก้อน อันนี้ต้องหุ้มมันเรียบร้อย
ก็บ่ฮู้คือกันว่า
หุ้มมันเรียบร้อยเลย
มันแก้ไขจั่งใดวะ
เอาแล้วครอบเรียบร้อยเลยครับ
ก็ทางที่ดีก็คือตมก็พยายามอย่าไปลงหลาย
หว่านแห้งดีกว่า
เออแห้งดีกว่า
เหมาะสำหรับการหว่านแห้ง
ตมนี่ถ้าคนบ่เป็นงานนี่ประสบการณ์มันก็เฮ็ดมาหลายเนาะอุ้ยของมันอั้นนำจังซี่เป็นหยังดิของซุแนวมันเฮา
ครับ เขาก็เขาหมู่เฮาปลูกบ่เนี่ยเอาไปขายให้เขาบ่เนี่ย
เขาหมู่เฮาปลูกก็ล่ะไปขายให้เขาก็เอาออกมาให้เฮาล่ะ
ครับ คืนมาหาเขา
แล้วมันสิถือของไผบ่ฮอดบ่สะอาดซ้ำพุ่นน่ะ
มันมีคือมีหญ้ามีหยัง
เอ้ยฮอดบ่สะอาดทอเฮาเฮ็ดไปซ้ำ
แม่นอยู่ ผมว่าอยู่ มีกิ่งไม้มีเศษไม้
เออ กิ่งไม้เต็มใส่กันอยู่นี่พุ่นน่ะ มื้อนี้ว่าถ่ายรูปไว้ถ่าแน่เด้อพุ่นน่ะ ตอนมันขน
มีฮอดดอกหญ้า
เออ ถ่ายรูปแล้วส่ง สิส่งมันเขาไล่กลุ่มให้แน่พุ่นน่ะ
ดอกหญ้าเต็มเลย สุแนวเนาะครับเนาะ เอา
โอ้ย ช่วงล่ะ แต่ว่าเหลืองานน่ะมันสิ
ดูเป็นแนวทางครับ